มากินข้าวโพดจากรถพุ่มพวงเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวโพดมีเผือก มีมัน มีฟักทอง ฟักแฟงนะคะ ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า ผักสดจากรถพุ่มพวง มาพี่น้องมา มาอุดหนุนหน่อย แม่ค้ารถพุ่มพวงนะคะ ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า นี่มะละกอจ้ามะละกอ กะหล่ำปลีสวยๆ ผักกาดขาวกาดรุยเพิ่งจะทำเสร็จนะคะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายหน่อยนะคะ ผักกาดขาว กะหล่ำปลี คะน้า มะระใหญ่ เอาไปต้ม เอาไปผัด ต้มจืด ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ผักสดจากรถพุ่มพวง ผลไม้สดผักสดนะคะ มื้อเช้าตี 5 ครึ่งออกจากบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าลุกเช้าๆ พ่อค้าก็ได้ เตรียมของเรียบร้อยแล้ว เพิ่งจะเสร็จ เพิ่งจะเสร็จจ้า เพิ่งจะเสร็จ ผักสดผลไม้สดจากรถพุ่มพวงนะคะ ท้ายรถก็มีมะนาว มีมะนาว มีต้นหอม มีข้าวหลามหวานมันจ้ะ มะม่วงเขียวใหญ่ มะม่วงเขียวใหญ่นะคะ โลละ 25 3 กิโล 40 <laughs> มะม่วงเขียวใหญ่ มะม่วงสุก หวานหอม หวานเจี๊ยบเลย ผลไม้สดผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายเด้อพี่น้องเอ้ย สิละเป็นแม่ค้าก็ลำบากจักหน่อย บ่อดทนก็บ่มีกินมีใช้เนาะพี่น้องเนาะ มีคะน้า มีถั่วฝักยาว มัดละ 10 บาท 10 บาทนะคะ มีผักบุ้งไทย มะระไปต้ม ถั่วต้ม กวางตุ้ง มีหลายอันหลายอย่างนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่